I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ โดนเลาะอีกรายสื่อลือแมนยูสุดทนพิจารณาขายเจดอนซานโชให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ห้าสิบ ล้านปอนด์ เจดอนซานโชปีกตัวเก่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซอเขาจะหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดซะแล้วนะครับในตอนนี้ หลังตกเป็นข่าวลือว่าปีศาจแดงพร้อมที่จะลอยแพออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีสโมสรไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์สนใจที่จะเซ้งตัวไปใช้งานต่อ สเปอร์ให้ความสนใจในตัวของเจดอนซานโชและกำลังที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับให้กับแมนยูไนเต็ดได้พิจารณาในการขายเจดอนซานโชให้กับเขา ตามรายงานล่าสุดนะครับจากเดลี่สตาร์สื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอังกฤษ โดยเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์น่าจะตัดสินใจโละเจดอนซานโชทิ้งอีกรายนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากดาวเตะทีมชาติอังกฤษมีผลงานที่น่าผิดหวังมาโดยตลอด และแทบไม่มีเกมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจเลย ส่งผลให้กุนซือชาวดัตช์สามารถตัดสินใจได้โดยง่าย ว่าเจดอนซานโชจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากในฤดูกาลหน้า ซานโชอดีตเด็กปั้นของแมนซิตี้ย้ายไปเริ่มต้นเล่นฟุตบอลระดับอาชีพกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และมีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับ กระทั่งแมนยูไนเต็ดตัดสินใจควักกระเป๋า เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ดึงดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีมาเสริมทัพในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยตลอดระยะเวลา สอง ซีซั่นเขาไม่อาจระเบิดฟอร์มเก่งเหมือนสมัยเล่นให้กับเสือเหลืองได้เลย ด้วยเหตุผลนี้เอริกเทนฮากจึงตัดสินใจพร้อมที่จะขายเจดอนซานโชทิ้ง โดยเขาจะเปิดโอกาสให้กับอาเรฮันโดกานาโชขยับขึ้นมาเล่นในทีมเป็น สิบเอ็ด คนแรกอย่างเต็มตัวในซีซั่นหน้า เนื่องจากปีกทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งต่อสัญญาระยะยาวกับสโมสรไปแล้ว กล้าที่จะพาบอลฝ่าแนวคู่แข่งมากกว่า อีกทั้งทำประโยชน์ให้กับทีมได้มากกว่าเช่นกัน มีการเปรียบเทียบให้เห็นว่าซานโชย้ายมาดับสนิทกับโรงละครแห่งความฝัน เนื่องจากสองซีซั่นสุดท้ายกับดอร์ทมุนด์ก่อนเขาย้ายกลับมาบ้านเกิด ซานโชมีผลงานที่ยิงประตูและแอสซิสต์ได้รวมกันมากถึง เจ็ดสิบหก ประตู ทว่านับตั้งแต่สวมยูนิฟอร์มเรดเดวิลเขาสร้างผลงานในแบบเดียวกันได้เพียง สิบแปด ประตูเท่านั้น ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าที่หลายคนคาดเอาไว้มาก และการที่แอนโทนีปีกทีมชาติบราซิลย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อช่วงซัมเมอร์ล่าสุด ก็ส่งผลโดยตรงต่อเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ไม่มีอะไรต้องปิดบังเลยว่าเอริกเทนฮากกุนซือของแมนยูไนเต็ดต้องการให้ลูกน้องเก่าที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างแอนโทนีเข้ามาเพื่อเบียดแย่งตำแหน่งของเจดอนซานโชซึ่งพวกเขาทั้งคู่เล่นในตำแหน่งเดียวกันก็คือตัวริมเส้นทางฝั่งขวาแอนโทนีและซานโชมีเทคนิคที่ดีพอๆกัน และมีสัมผัสบอลแรกที่ยอดเยี่ยม รวมถึงมีความคิดสร้างสรรค์ แต่ทว่าทั้งคู่ยังไม่มีใครระเบิดฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเหมือนกับอีกฟากของสนามอย่างมาคัสแรชฟอร์ดคอยประจำการอยู่ ซานโชเป็นนักเตะถนัดเท้าขวา ซึ่งทำให้เจ้าตัวเล่นริมเส้นทางฝั่งขวาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ขณะที่แอนโทนีถนัดเท้าซ้าย ซึ่งสามารถทำให้เลี้ยงตัดสนามเข้ามายิงประตูได้ และนั่นเป็นสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องการมาตลอด อย่างไรก็ตามเมื่อมองตามความเป็นจริงแล้วซานโชเป็นผู้เล่นที่สามารถจ่ายบอลและเชื่อมเกมได้ดีกว่าแอนโทนีพอสมควร โดยสมัยที่เล่นกับดอร์ทมุนด์นั้นเจ้าตัวเคยแสดงให้เห็นในการเล่นร่วมกับเออร์ลิงฮาแลนด์นอกจากนี้ซานโชยังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนื่องจากมีฟูลแบ็กระดับโลกอย่างฮาคิมี่ที่คอยสนับสนุนซึ่งแตกต่างกับที่แมนยูไนเต็ดที่มีเพียงแบ็กอย่างดีอีโก้ดาโรและอารอนวานบิสซาก้าซานโชอาจเจอกรณีเดียวกับดีมาเรียและอเล็กซิสซานเชสสองผู้เล่นตัวรุกระดับโลกที่ย้ายมาดับกับแมนยูไนเต็ดแบบไม่มีเหตุผลและสุดท้ายก็ต้องแยกทางกันไปในที่สุดนะครับซึ่งถูกมองว่าเป็นการลงทุนที่ล้มเหลวของสโมสรอดีตแข้งดอร์ทมุนด์เล่นได้ดีที่สุดในปีกขวาและถ้าหากแมนยูไนเต็ดอยากให้เขากลับมาระเบิดฟอร์มอีกครั้งก็ควรจะมองหาฟูลแบ็กระดับท็อปที่จะสามารถเข้ามาสนับสนุนเขาได้หรือมองหาแนวทางการเล่นอื่นๆนะครับเพื่อทำให้เจดอนซานโชกลับมาเป็นคนเดิมเหมือนสมัยที่เล่นในเยอรมันแต่ดูเหมือนว่าน่าจะสายไปแล้วนะครับสำหรับเจดอนซานโชและเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรควรขายให้กับสเปอร์หรือไม่ในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ เอาจริงแมนยูเดินหน้าล่าตัวเดนเซลดุมฟี่จากอินเตอร์มิลานเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการได้ตัวแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาร่วมทัพนะครับ โดยเตรียมล่าตัวเดนเซลดุมฟี่แนวรับจากอินเตอร์มิลานมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้กัสเซลตาเดโรสปอร์ตสื่อชื่อดังของอิตาลีได้ออกมารายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกต้องการที่จะได้ตัวเดนเซลดุมฟี่แบ็คขวาอินเตอร์มิลานมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเวลานี้ยกให้เป็นดีลที่จริงจังอย่างมากนะครับสำหรับสโมสรแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ใช้งานดิอีโกดาโรและอารอนวานบิสซาก้าเป็นตัวหลักในตำแหน่งแบ็คขวาในซีซั่นที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับมีรายงานว่าวานบิสซาก้าจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมทว่าอาการบาดเจ็บของดาโลทำให้วานบิสซาก้าได้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไป โดยในช่วงที่วานบิสซาก้ายึดตำแหน่งตัวจริง เจ้าตัวกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจนในช่วงหลังสามารถเบียดแย่งตำแหน่งของดิอีโกดาโลได้ อย่างไรก็ตามอนาคตการค้าแข้งของวานบิสซาก้าในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดยังไม่มีความชัดเจนมากนัก เมื่อมีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับหากมีข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อยื่นเข้ามา ซึ่งหากวานบิสซาก้าออกจากทีมไปจริงๆ คาดกันว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมที่จะดึงเดนเซลดุมฟี่แบ็คขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของอินเตอร์มิลานเข้ามาสู่ทีม ซึ่งเจ้าตัวเคยมีข่าวตกเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงมานานแล้ว โดยรายงานล่าสุดได้ระบุว่าเอเจนต์ของเดนเซลดุมฟี่ต้องการผลักดันให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ และเวลานี้การเจรจากับแมนยูไนเต็ดก็ขยับขึ้นไปอีกขั้นแล้วสำหรับดุมฟี่ยังมีสัญญาเหลือกับอินเตอร์มิลานจนถึงปี สองพั พันยี่สิบห้า ทว่าทีมงูใหญ่ก็พร้อมที่จะปล่อยตัวนะครับหากได้รับข้อเสนอที่มากพอและว่ากันว่าทัพงูใหญ่ได้เล็งมัสซาอุยแบ็คขวาทีมชาติโมร็อกโกของบาเยิร์นมิวนิกเอาไว้เป็นตัวตายตัวแทนแล้วในฤดูกาลหน้าโดยส่วนตัวแอดมินไม่อยากให้ขายไอ้แมงมุมออกไปจากทีมนะครับซื้อมาเพิ่มได้ก็ดีนะครับแต่ไม่ควรที่จะขายไอ้แมงมุมออกไปจากทีมเพราะเอาจริงๆแล้ววันบิซาก้ามีประโยชน์กว่าดิเอโก้ดาโลด้วยซ้ำ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับจับตาแมนยูอาจกระชากปีกจอมเลื้อยเสริมโหดแนวรุก แปดสิบแปด ล้านปอนด์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเล็งคว้าตัวปีกจอมเลื้อยเข้ามาเสริมทัพเพื่อเพิ่มความหลากหลายในเกมรุกวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนฟุตเมคาโตสื่อดังของอิตาลีได้ตีข่าวว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวเฟเดริโกเคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีชุดคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ของม้าลายจูเวนตุสมาลากเลื้อยในโรงละครแห่งความฝันในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับเคียซ่าวัย ยี่สิบห้า ปีลงเล่นให้กับจูเวนตุสไปแล้ว หกสิบเก้า นัดนะครับซัดไปแล้ว สิบเก้า ประตูกับ สิบหก แอสซิสต์รวมทุกรายการโดยฤดูกาลนี้เจ้าตัวเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้งจนทำให้ไม่ค่อยได้ลงสนามมากนักทั้งนี้ตามรายงานล่าสุดนะครับระบุว่าแมนยูไนเต็ดกำลังพิจารณาที่จะดึงตัวเคียซ่าที่สามารถเล่นได้ตำแหน่งทั้งปีกซ้ายปีกขวาและตำแหน่งหน้าต่ำเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากไม่น้อยนะครับเพราะจูเวนตุสต้องการค่าตัวสูงถึง แปดสิบแปด ล้านปอนด์และต้องแย่งชิงตัวกับลิเวอร์พูลนะครับที่กำลังจับตามองนักเตะอย่างใกล้ชิดและหวังที่จะดึงตัวมาเสริมเกมรุกหากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ย้ายทีม ปิดท้ายกันที่สื่อดังแฉแมนยูเตรียมยกธงขาวดีลของแฮร์รี่เคนพร้อมเดินหน้าหาตัวเลือกใหม่รายงานจากเดอะไทม์นะครับสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้เปิดเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังที่จะเตรียมมองหาตัวเลือกใหม่ในการเสริมทัพในแดนหน้าอย่างจริงจังหลังจากที่พวกเขาประเมินแล้วว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนดาวยิงของทีมคู่ปรับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเอริกเทนฮากต้องการดึงตัวกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพโดยมีกัปตันทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งแต่จากการประเมินสถานการณ์ล่าสุดพวกเขาพบแล้วว่าเป็นเรื่องที่ยากนะครับที่จะได้ตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมโดยเชื่อกันว่าสาเหตุน่าจะมาจากที่แดนนี่เลวี่ประธานสโมสรตั้งค่าตัวนักเตะสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้หากขายให้ทีมในพรีเมียร์ลีกในขณะที่กองหน้าทีมชาติอังกฤษมีอายุย่างเข้า สามสิบ ปีแล้วและเหลือสัญญาเพียงปีเดียวเท่านั้นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์รวมทั้งผู้บริหารจากทีมสเปอร์จะไม่ยอมปล่อยตัวให้ทีมคู่แข่งในลีกเดียวกันอย่างเด็ดขาดท่ามกลางความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดที่ดูจะจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆในเวลานี้ด้วยเหตุผลนี้นะครับยูไนเต็ดจึงเตรียมที่จะถอนตัวออกจากดีลนี้และเตรียมที่จะหันไปหากองหน้าคนอื่นๆในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้แทนซึ่งเดอะไทม์ได้ชี้เป้าไปที่ราสมุสฮอยลุนดาวรุ่งฟอร์มแรงซึ่งอตาลันตาพร้อมขายในราคาเพียง สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นอย่างไรก็ตามนะครับยังมีชื่อของวิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงของนาโปลีร่วมด้วยแต่สื่อชื่อดังได้วิเคราะห์ว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ยากนะครับเพราะนักเตะถูกตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เท่ากับแฮร์รี่เคนเช่นกัน และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ